สวัสดีครับ ผมบิ๊กพงษ์ระพี ครั้งนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกในการเปิดตัวช่องอนุบาล AI แล้วก็ AI Thailand Journal ไปพร้อมๆกันนะครับ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา มันก็มีเรื่องร้อนแรงพลิกผันมากมายหลายต่อหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมือง การเงินการลงทุน เศรษฐกิจ และก็เทรนด์ของเทคโนโลยีที่จะมาเปลี่ยนโลก คือถ้านับถอยหลังไปสักปี 2 ปีก่อน สายเทคอาจจะพูดกันประมาณ 3-4 เรื่องด้วยกัน นั่นก็คือคริปโตเคอเรนซี เว็บ 3 Metaverse แล้วก็ AI เรียกได้ว่าพูดกันเป็นกระแสได้อย่างทั่วโลก โดยเฉพาะคริปโตและเว็บ 3 เนี่ย มันมีเม็ดเงินไหลผ่านท่วมท้นนะครับ อย่างมากมายมหาศาลในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆ รวมถึงการมาของ Multiverse ที่ยักษ์ใหญ่อย่าง Facebook ลงมาเดิมพันเต็มหน้าตักจัดเต็มในเรื่องของงบประมาณในการทำวิจัย แล้วก็ทำแม้กระทั่งเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นบริษัท Meta เลยทีเดียว แต่พอตั้งแต่ปี 2019-2020 เนี่ยเกิดวิกฤตในเรื่องของโควิด แล้วก็ตามมาด้วยวิกฤตเศรษฐกิจจากวิกฤตเงินเฟ้อของเงิน US ดอลลาร์ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนผ่านดึงเม็ดเงินไหลกลับไปทั่วโลกเลยนะครับ รวมถึงมากระหน่ำด้วยสงครามของยูเครน เรียกได้ว่าส่งผลกระทบรุนแรงไปทั่วการเงินการลงทุนและเศรษฐกิจ ซึ่งผลกระทบของมันก็คือทำให้ 2-3 เทคโนโลยีเนี่ยที่เรียกว่าเป็นเทรนด์เนี่ยอ่อนแรงไปเป็นอย่างมาก หลายคนถึงกับเปรียบเทียบว่าเข้าสู่ฤดูหนาวอันหนาวเหน็บและก็ยาวนานกันเลยทีเดียว แต่แล้วนะครับจู่ๆปลายปี 2022 ประมาณเดือนพฤศจิกายน ต่อเนื่องมาธันวา ก็เกิดกระแส AI บูมขึ้นมาเพียงในระยะเวลาไม่ถึงเดือนนะครับ จากการเปิดตัวบริการที่เรียกว่า ChatGPT บริการที่เรียกว่าเป็น Generative AI ตัวแรกๆ ที่ทำงานได้อย่างน่าประทับใจ และถ้าเกิดเป็นนับความนิยมของการใช้บริการนี้ ก็จะค้นพบว่ามันทำลายสถิติการใช้แอปพลิเคชัน หรือบริการที่เคยมีมาก่อนอย่างกระจุย เพราะว่าเพียงไม่ถึงเดือนก็มีผู้ใช้หลัก 100 ล้านคนเข้าไปแล้ว เรียกว่าแซง TikTok แซง Instagram และก็ทุกแอปพลิเคชันที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ คำถามมีอยู่ว่าทำไมทั้งที่ AI เนี่ยพูดกันมาอย่างยาวนาน ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมี 20-30 ปีด้วยซ้ำไป อันนี้แหละผมว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจ และถ้าเกิดให้ผมตอบสั้นๆนะ มันก็คือ AI มันเดินทางมาถึงมือชาวบ้าน ทุกคนมีโอกาสได้ลองใช้ได้อย่างทั่วถึง และก็ฟรี ตามที่คุณแอนดรูอึงซึ่งเป็นหนึ่งในปรมาจารย์ทางด้าน AI เคยพูดไว้ใน TED Talk แกเปรียบเทียบอย่างนี้ครับ แกบอกว่าหนังสือและการอ่านเมื่อหลายร้อยปีก่อนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีราคาแพงมาก แล้วก็อยู่ในมือคนส่วนน้อย ความรู้สำคัญสำคัญเนี่ยมันเลยกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มของผู้มีอำนาจ มันก็เหมือนกับ AI ที่ผ่านมา ระบบมีราคาแพงมาก คนที่ทำได้ก็มีแค่บริษัท ไม่กี่บริษัทซึ่งเป็นบริษัทเทคยักษ์ใหญ่เท่านั้น กลับมาที่หนังสือนะครับ วันที่กูเทนเบิร์กคิดแท่นพิมพ์ขึ้นมา ซึ่งอยู่ในปีประมาณ 1450 เขาสามารถทำให้เกิดการผลิตหนังสือได้ในราคาที่ถูก ไม่ใช่เป็นระบบคัดลอกด้วยลายมือคำต่อคำประโยคต่อประโยค บนหนังลูกวัวเหมือนแต่ก่อน ความรู้มันก็เริ่มต้นกระจายออกไป คนก็เริ่มหัดเรียนเขียนอ่านมากขึ้น และเมื่อความรู้กระจายอย่างทั่วถึง ให้ทุกคนได้คิดได้ลอง โลกมันถึงเจริญและก้าวสู่ยุคใหม่ไปสู่ยุคที่เรียกว่าตื่นรู้ทางปัญญา AI ก็เช่นเดียวกันนะครับ วันที่ AI เดินทางมาถึงมือชาวบ้าน คนที่มีทุนไม่มาก แต่สามารถใช้ AI ในงาน ใช้ในธุรกิจ ใช้ในชีวิตประจำวัน คนก็จะให้ความสำคัญกับการเรียนรู้การใช้ AI มากขึ้น โลกมันก็เจริญ คนก็จะเดินทางไปข้างหน้า พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ที่ยิ่งใหญ่ คือตอนนี้นะครับ ChatGPT ถือว่าเป็น Generative AI ตัวแรก ๆ ที่โลกต้อนรับอย่างอบอุ่น และน่าจะเป็นอรุณรุ่งของ AI ในอีกหลายปีข้างหน้า ส่วนโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรเนี่ยผมไม่รู้หรอก แต่เชื่อว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่อย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้นะครับ ผมและทีมงานจึงอยากจะทำสื่อที่ติดตามการเปลี่ยนแปลงของ AI ทั้งคน ทั้งเทคโนโลยี ทั้งวิธีการใช้ และแง่มุมต่างๆ มาถ่ายทอดให้กับคนที่สนใจ ส่วนธุรกิจที่กำลังขับเคลื่อน รวมถึงคนในอุตสาหกรรม ถ้ามีโอกาสมาพูดคุยกัน มาช่วยกันผลักดัน AI ในประเทศไทยนะครับ ให้เดินทางไปข้างหน้าพร้อมกับกระแสโลกที่หมุนไป ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ผมจะพยายามทำให้ Journal ตัวนี้ทำงานในหลากหลายมิติตามที่ว่าไว้นะครับ ตัว AI Thailand เป็น Journal ในรูปแบบหน้าตาแบบสิ่งพิมพ์ที่เราคุ้นเคย แต่ผมจะไม่ได้พิมพ์ ผมจะทำเป็น format PDF ให้ทุกคนได้ดาวน์โหลดไปอ่านกันฟรีๆ พร้อมกับระบบนิเวศที่เสริมกับ AI Thailand Journal ตัวนี้นะครับ ทั้งช่อง YouTube อย่างที่ทุกคนฟังอยู่ตอนนี้ TikTok Line Open Chat Blog รวมถึงข่าวสารรายวันอื่นๆ ที่กำลังจะเพิ่มเข้ามา ส่วน AI Thailand Journal ฉบับแรกนั้น เรื่องจากปกก็คือ Mastering ChatGPT มันจะเป็นการรวมสารพันเทคนิคและการใช้เบื้องต้นของ ChatGPT ว่ามันจะช่วยเราหาข้อมูลทุกเรื่องราวต้องทำอย่างไร และทุกคนสามารถดาวน์โหลดกันได้ฟรีๆเลยนะครับ ตามลิงก์ที่ผมจะให้ด้านล่างของช่องนะครับ แล้วถ้าทุกคนคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ผมอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ และก็ Subscribe ช่องเอาไว้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ